การใช้เครื่องซีลแบบสายพาน ส่วนประกอบของเครื่องซีลแบบสายพาน ซึ่งจะมีสายพานสีฟ้าด้านหน้า มีถังแก๊สสำหรับเติมแก๊สไนโตรเจน มีแผงควบคุมสำหรับการทำงาน ซึ่งจะประกอบด้วยปุ่มแรกคือปุ่ม Stop นะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่ม Power ปุ่มที่ 3 ปุ่ม Heater ปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่มพัดลม ปุ่มที่ 5 จะเป็นปุ่ม Printer นะครับ ปุ่มสลับการหมุนนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มปรับตำแหน่งของการพิมพ์ ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มอุณหภูมิของหมึกพิมพ์นะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่ม speed ของสายพาน ส่วนด้านขวานี้นะครับ จะเป็นหน้าจอสำหรับปรับอุณหภูมิ การเริ่มต้นการใช้งานนะครับ เริ่มจากการเสียบปลั๊กนะครับ จากนั้นนะครับทำการเปิดสวิตช์ power นะครับ เปิดสวิตช์ฮีเตอร์ครับ เปิดสวิตช์พัดลม ส่วนสวิตช์ปรินเตอร์จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่การใช้งานนะครับ ปรับรอบ speed ของ สายพานให้ช้าลงนะครับ หรือเร็วขึ้นครับ ตามความต้องการนะครับ การปรับอุณหภูมิของฮีตเตอร์นะครับ จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของถุงที่ต้องการจะซีลนะครับ หากใช้ถุงบางอุณหภูมิที่ใช้ประมาณ 140 องศานะครับ หากใช้ถุงหนาหรือถุงประเภท PP หนานะครับ ใช้อุณหภูมิประมาณ 150 องศานะครับ หากเป็นถุงไนลอนนะครับ ใช้อุณหภูมิประมาณ 160 องศานะครับ การปรับลดอุณหภูมิหรือเพิ่มอุณหภูมินะครับ กดที่ปุ่มบวกหรือปุ่มลบนะครับ เพื่อลดหรือว่าเพิ่มอุณหภูมินะครับ นี่หากต้องการลดอุณหภูมินะครับ ก็กดเครื่องหมายลบนะครับ เพื่อลดอุณหภูมินะครับ หากต้องการเพิ่มอุณหภูมิก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อเพิ่มอุณหภูมินะครับ อันนี้จะตั้งไว้ที่ 150 องศานะครับ ซึ่งเราจะใช้ถุง PP หนานะครับ รอจนกระทั่งอุณหภูมิได้ตามต้องการนะครับ ถึงจะเริ่ม ใส่ถุงตัวอย่างเข้าไปได้นะครับ การทำงานของสายพานสำหรับซีลถุงนะครับ ด้านหน้าสามารถเปิดฝาขึ้นมาดูได้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะการหมุนนะครับ ดึงถุงเข้าไปในสายพานนะครับ ผ่านฮีตเตอร์นะครับ แล้วก็ผ่านลูกรีดนะครับ ถุงจะถูกดึงออกทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ออกไปสู่ด้านนอกนะครับ การวางตำแหน่งของปากถุงนะครับ จะต้องวางให้พอดีกับ ลูกรีดนะครับ หรือตำแหน่งฮีตเตอร์นะครับ โดยปกติจะห่างประมาณ1เซนติเมตรนะครับ เครื่องนี้นะครับ สามารถเติมก๊าซไนโตรเจนก่อนที่จะทำการปิดผนึกถุงได้นะครับ วิธีการเติมก๊าซไนโตรเจนนะครับ เปิดวาล์วถังก๊าซไนโตรเจนนะครับ การซีลถุงนะครับ วันนี้เราจะได้ถุง PP แบบหนานะครับ โดยระยะระหว่างการซีลนะครับ ให้ ห่างจากปากถุงประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะซีลถุงแบบไม่เติมก๊าซไนโตรเจนก่อนนะครับ การวางตำแหน่งของปากถุงนะครับ วางให้ห่างจาก สายพานลงมา1เซนติเมตรนะครับ เราใช้มือทั้งสองข้างนะครับ จับปากถุงให้ตึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเข้ามาในสายพานนะครับ เครื่องจะดูดถุงเข้าไปเองแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือลักษณะของ ถุงที่ผ่านการซีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบ ความแน่นของปากถุงนะครับ โดยการ ดึงนะครับ ดูว่า สามารถดึงออกได้หรือไม่นะครับ ถ้าดึงออกแสดงว่าอุณหภูมิที่ใช้ในการซีลปากถุงครับ ยังไม่สูงพอนะครับ ให้เพิ่มอุณหภูมิได้อีกนะครับ อันนี้ เพียงพอสำหรับการซีลแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการซีลปากถุงแบบเติมก๊าซไนโตรเจนนะครับ การซีลปากถุงแบบเติมก๊าซไนโตรเจนนะครับ จะต้องประคองถุงให้ดีนะครับ ไม่เช่นนั้นถุงจะเบี้ยวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำปากถุงนะครับ ใส่เข้าไปในหัวพ่นก๊าซไนโตรเจนนะครับ ให้ห่างจาก สายพานประมาณ1เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเข้ามาครับ อันนี้คือถุงที่ผ่านการพ่นก๊าซไนโตรเจนเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าถุงมีความบวมพอดีนะครับ สำหรับขั้นตอนการปิดเครื่องนะครับ หากเราใช้ ก๊าซไนโตรเจนนะครับ ให้ปิดที่ถังก๊าซไนโตรเจนก่อนนะครับ ปิดวาล์วถังก๊าซไนโตรเจนนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการปล่อยก๊าซไนโตรเจนออกไปหมดนะครับโดยการใช้นิ้วนะครับ กดคันโยกเติมก๊าซไนโตรเจนไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้แก๊สออกมาให้หมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการปิดสวิตช์ฮีตเตอร์นะครับ ส่วนสวิตช์ power กับสวิตช์แฟนให้เปิดเอาไว้นะครับ รอจนกระทั่งอุณหภูมิของฮีตเตอร์นะครับเย็นลงนะครับถึงจะปิดสวิตช์แฟนกับสวิตช์ power นะครับ หากในกรณีที่มีถุงติดนะครับหรือมีปัญหานะครับเราสามารถกดปุ่ม stop ได้ทันทีนะครับโดยการกด ลงไปแรงๆนะครับ เครื่องจะหยุดอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ หากเราต้องการใช้งานใหม่อีกรอบนะครับให้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัวปุ่ม stop ก็จะเด้งขึ้นมานะครับเครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ขั้นตอนการเก็บรักษานะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จนะครับก็ใช้ผ้านะครับ ชุบน้ำหมาดๆนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานเสร็จนะครับก็กดปิดสวิตช์แฟนนะครับปิดสวิตช์ power นะครับแล้วก็ทำการถอดปลั๊ก เก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการใช้งานนะครับ